ยา สี่ อย่างห้ามกินกับกาแฟเด็ดขาดครับสำหรับคนชอบดื่มกาแฟเป็นประจำเนี่ยแล้วยังมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาทุกวันเนี่ยอาจจะมีคำถามว่ายาอะไรบ้างห้ามกินคู่กับกาแฟโดยเด็ดขาดซึ่งจริงๆแล้วยาทุกชนิดเนี่ยก็ไม่ควรกินคู่กับกาแฟอยู่แล้วแต่จะมียาบางชนิดที่ห้ามกินจริงๆก่อนจะไปรู้ว่ามียาอะไรบ้างเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ด้วยนะครับยาชนิดแรกคือยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด จำง่ายๆก็คือยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อที่ไม่ใช่พารานั่นแหละครับยากลุ่มนี้เนี่ยมีผลข้างเคียงที่น่ากลัวมากๆอยู่อย่างหนึ่งคือเพิ่มโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้ถึงแม้เราจะไม่ได้กินยานี้เป็นประจำดังนั้นถ้าเกิดเรากินร่วมกับกาแฟเนี่ยยิ่งเพิ่มโอกาสหัวใจทำงานผิดปกติจนหัวใจวายได้ครับยาชนิดที่สองคือยาฮอร์โมนหรือยาคุมกำเนิดเพราะว่ายากลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยขับออกจากร่างกายช้ากว่านานกว่าปกติก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่จะมีภาวะหัวใจสั่นหรือนอนไม่หลับได้ครับยาชนิดที่สามก็คือพวกกลุ่มยาเบาหวานเพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงได้โดยเฉพาะถ้าเกิดเราดื่มกาแฟตอนท้องว่างเนี่ยก็ทำให้เวลาที่เรากินยาเบาหวานเนี่ยการออกฤทธิ์ของยาเบาหวานเนี่ยจะลดน้ำตาลได้น้อยกว่าการกินยาเบาหวานกับน้ำเปล่าครับแล้วก็ยากลุ่มสุดท้ายคือยาขยายหลอดลมเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงของยากลุ่มนี้อยู่อย่างหนึ่งก็คือทำให้หัวใจเต้นเร็วดังนั้นถ้าเกิดเรากินร่วมกับกาแฟที่มีคาเฟอีนอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งกระตุ้นให้หัวใจทำงานหนักเต้นถี่จนเกิดอาการใจสั่นหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เมื่อรู้ยาสี่อย่างที่ห้ามกินกับกาแฟแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเผลอไปกินยาทั้งสี่อย่างเนี่ยกับกาแฟล่ะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะครับ